สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับผมนายเจซ่าฮานามิทีวีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PUBG Mobile วันนี้ก็มาตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็จะมารีวิว เจ้า skin ปืน M24 นะครับผมเป็น skin snipe ที่ได้มาฟรีแต่ คุณต้องทำภารกิจนะครับผมโดยการเล่นโหมดโซน EVO นะครับผมครบ 200 เกมหรือ 200 ตานะจะเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับผมเล่นด่านไหนก็ได้ในโหมด โซน EVO นะครับผมก็ นะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผมต้องเล่นอีกตาหนึ่งก่อนนะครับผมถึงจะครบนะครับผม งั้นเราไปกันเลยดีกว่า let's go เอาละครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เราจะเล่นในส่วนของโหมดทีม Deathmatch นะครับผมหรือ 4v4 นะครับผมก็ โหมดนี้จะเล่นแบบ ง่ายๆหน่อยนะครับผม ก็ใครที่อยากทำนะครับผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้ skin snipe นะครับผมก็ ไม่ยากเลยนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับเปิดเกมไว้นะครับผมแล้วก็ เข้าโหมดทีม Deathmatch นะครับผมแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผมน่า ง่ายๆเลยนะครับผม คุณจะชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับผมมันไม่มีบอกนะครับว่าต้องชนะหรือเปล่านะครับ ก็เล่นๆไปครับชิวๆ คุณจะตาย10ครั้ง100ครั้งก็ได้ ทำอะไรอ่ะ หมอบเหรอ หมอบยิงแบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับ เฮ้ย วิ่งมาไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ย ตายไหม รอดยังรอดยังไหว โอ้โหมาสองอย่างนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ จะแพ้จะชนะก็ได้นะครับผม ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็ขออภัยด้วยหรือมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ระเบิดไปกิน เรียบร้อย มีคนมาไหม ไม่มี เอาเพื่อนตาย เฮ้ย แน่ทำไรอะ เห็นนะ เอารีโหลดกระสุนวันนี้เสร็จพี่สิครับ เฮ้ยทำไรอะ แน่มีซุ่มเอารอดเฉย ไม่รอดต้องไม่รอด ไปไหนละ เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยจะตาย เอาดีเป็นไงล่ะ เลือดน้อยก็สู้ครับ โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้ ยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ย ไหนอีกตัว แน่มีวิ่งไปหลบ เสร็จที่อย่างนี้ ได้ไหมโอ้โหสู้ไม่ไหวอะ เอาระเบิดไปกิน เนี่ยทำไรอะ ตายซะเถอะ นะก็จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะครับผมก็ถ้า เสียงมันเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ใช้ไมค์หูฟังนะครับผมก็ หูฟังอันละร้อยนะต้องทำใจ ไม่รอด ทำไรอ่ะ นอนเล่นเลย เฮ้ย โหเพียบเลยว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ สกอร์เรานำแล้วนะ 20-17 ได้อยู่ต้องชนะตอนนี้ เกาะใครวะเนี่ย กระสุนหมดนะต้องวิ่งไปเติมก่อน ได้อยู่ เฮ้ย ใครยิงข้างหลัง แน่ ไม่น่ารอด เฮ้ย มาอีกตัวแล้ว ทำไร ไอ้ปลาระเบิดเหรอ ไม่รอดหรอก เฮ้ยอะไรวะครับ วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนเฮ้ยทำไมยิงไม่โดน ทำไรอะ เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว ทำไรอะ โอ้โหไม่โดนว่ะ เอาตัวนี้ก็ได้วะ ถอยก่อน ปืนมาแล้ว โอ้โหกระตุกกระตุก กระตุกขั้นสูงสุด อีก4ตัวสุดท้ายนะจะจบเกมแล้ว มาแล้ว อีกตัวเดียว ปิดฉาก สวย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครได้ MVP เดี๋ยวเราไปรับสกินปืนกันเลยนะครับผม ในที่สุดผมก็ได้แล้วนะสกินปืน M24 นะครับผม เล่นมานานนะครับผม โอ้ยโคตรสวย ได้อยู่ได้อยู่ สวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าดูในคลังก่อน ไหนสกิน M24 นี่โคตรสวย น่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ